ตอนกำเนิดร้อยปราชญ์
รอตั้งนานมาช้าจริง
ใช่ใช่ แม่ลือนี่เก่งเกินตัวจริงๆเลยนะ
แม่
เจ้าหนูฉันเดินทางไปทั่วโลกยังไม่เจอเด็กที่ไหนหลักแหลมเท่านี้มาก่อน
พวกท่านน่ะชมฉันเกินไปแล้ว
อยากให้เด็กๆในเผ่าเราเรียนรู้และจะปฏิบัติตัวเหมือนเจ้าจริงๆเลย
งานประลองครั้งนี้นะทำให้ข้าได้รู้ว่าอย่าตัดสินใครจากภายนอกจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เจ้าเด็กนี่ถ้าตอนยังเด็กข้าไม่ปล่อยให้มันรอดมาแบบนี้เนี่ยนะ
ท่านเสนากะ
จะ
ข้าถามอะไรหน่อยเคยได้ยินมาว่าพวกท่านวางแผนจับเด็กที่เกิดวันเดียวกันกับมโหสถมาไว้แต่ถูกยับยั้งและรับอุปการะโดยบิดาของมโหสถแทนแต่เรื่องราวหลังจากนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเจ้าอยากรู้ว่าเจ้ามโหสถเติบโตมาเช่นไรข้าก็จะเล่าให้เจ้าฟังหลังจากที่เศรษฐีสิริวัฒกะรับอุปการะเด็กทั้งหนึ่งร้อยชีวิตในวันนั้นเวลาก็ล่วงเลยมาถึงเจ็ดปี เด็กๆที่รับอุปการะก็เติบใหญ่ขึ้นมาโดยได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
นี่นะเจ้าอ้วน
โอ้ยมโหสถช่วยด้วย
เจ้าอ้วนขี้ฟ้องมโหสถช่วยด้วยมโหสถช่วยด้วย
เฮ้ยพวกนายอะเงียบหน่อยสิอ้าวเด็กๆได้เวลาทานข้าวกันแล้วนะจ๊ะ
ครับ
ข้าวอร่อย
อร่อยอร่อยสุดยอดแค่นั้นสิเจ้าอ้วน
ไข่ใบนี้ฉันมองก่อนนะ
คือเจ้าตัวเล็กไปนะเจ้าอ้วน
มโหสถไม่โตมีก่อ
อ๋อไม่ละฉันอิ่มพอดีพอดีแล้วล่ะ
ขืนเป็นแบบนี้จะแย่เอานะนายหญิง
เอาเถอะจ้ะเรารับพวกเด็กๆมาอุปการะแล้วจะเลี้ยงดูให้อดๆอยากๆไม่ได้นะ
แต่เด็กกำลังโตอย่างนี้นะกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
หน้าที่หาเงินมาเลี้ยงดูเด็กๆพวกนี้เป็นของเราแล้วก็สามีเจ้าอย่าวิตกไปเลย
เฮ้ยจะต้องหาทางช่วยลดภาระค่าเลี้ยงดูให้ท่านพ่อท่านแม่ให้ได้เลย
สบายจัง
อ้าวทุกคนอิ่มแล้วก็ช่วยมารวมตัวกันที่ลานหน้าบ้านด้วยนะฉันมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาทุกคนนี่แบบนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบนี้ละนี่ละคือเทวศาลาบ้านใหม่ของพวกเราร้อยปราชญ์
เทวศาลานี่คืออะไรเหรอมโหสถ
นายจะสร้างมาทำอะไรหรอ
ฉันจะสร้างเทวศาลานี่ละให้เป็นศูนย์กลางการค้าถ้าสำเร็จพวกเราจะช่วยแบ่งเบาภาระของท่านพ่อท่านแม่ได้แน่
แต่ว่าลำพังเด็กอย่างพวกเราเนี่ยจะไปทำอะไรได้ล่ะ
เงินที่สร้างเทวศาลาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกขอแค่พวกเราร้อยปราชญ์ช่วยกันฉันมีแผนอยู่แล้ว
ทางนี้จ้าทางนี้
ของไม่ค่อยจะดีเลย
บริจาคสร้างเทวศาลาครับบริจาคสร้างศูนย์กลางการค้าของ ครับมิถิลาครับ
แปะคิดดูนะแปะจะหากำไรจากผ้าของแปะได้มากขึ้นถ้าแปะขายผ้าได้ทั่วชมพูทวีป
เดินทางไกลๆอ้วไม่มีคนเฝ้าล่างนะ
ก็นี่ไงแปะถ้าเรามีศูนย์กลางการค้าแปะก็ไม่ต้องเดินทางไปไหน
ถ้ามันเป็นอย่างที่ลือพูดมันก็ลีอ่ะเอาไปอ้วช่วย
หมายความว่าฉันไม่ต้องเดินทางไปต่างเมืองเพื่อซื้อผักมาขายเองใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับพี่สาวคนสวย
อุ้ยตายปากหวานนะจ๊ะ
แม่เอาตังค์ให้หนูสร้างเทวศาลานะ
ถึงแม้แม่จะมีเงินแค่นี้นะแต่ก็เอาไปใช้ดีๆแล้วกันนะลูกนะ
อุ้ยแม่ใจดีที่สุดเลยหนูรักแม่ที่สุดในโลกเลย
สี่แสนแปดหมื่นหกแสนสองหมื่นเก้าแสน
เก่งมากเลยทุกคนได้แค่นี้ก็มากเกินกว่าที่ฉันคิดแล้วล่ะ
ใหญ่ขนาดเนี้ยเด็กอย่างพวกเราจะสร้างได้ละเนี่ย
ฉันมีแผนอุบไว้ในใจแล้ว สวัสดีจ้าฉันมาขอพบท่านสถาปนิกใหญ่หน่อย
เออฉันนี่แหละสถาปนิกใหญ่
ฉันอยากให้ท่านสถาปนิกเป็นผู้สร้างศูนย์กลางการค้าแห่งนี้
<laughs> อุ้ยประหลาดใจตั้งแต่เด็กอย่างเจ้าน่ะเจ้าเงินที่ไหนมาจ่ายค่าแรงสร้างกันนะฮะ
ฉันไม่มีเงินค่าจ้างให้ท่านสถาปนิกหรอกจ้า
อ้าว
แต่ว่าท่านสถาปนิกจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น
แล้วจะคุ้มค่าได้ยังไง
เวลาพ่อค้าคาราวานต่างเมืองผ่านไปมาก็จะนำไปบอกต่อแล้วสุดท้ายชื่อเสียงของสถาปนิกใหญ่แห่งมิถิลาก็จะโด่งดังไปทั่วชมพูทวีป
เอ้าได้ข้าจะลองเสี่ยงดูสร้างให้โดยไม่คิดตังค์
แล้วฉันจะได้อะไรจากการที่ให้วัสดุอุปกรณ์พวกเจ้า
เมื่อส่งคาราวานไปยังเมืองต่างๆวัสดุของพี่ชายก็จะได้รับการดูแลขนส่งจากพวกเราฟรี
แล้วเจ้าจะเอาค่าใช้จ่ายที่ไหนไปส่งของให้ข้าล่ะ
คาราวานสินค้าของข้ามีอยู่ทั่วชมพูทวีปมีออกเดินทางทุกวัน
<laughs> แหมดีเลยเจ้านี่ความคิดเฉียบแหลมจริงๆ
แต่เอ๊ะข้าสงสัยว่าที่ที่สร้างเทวศาลาคือที่ของมโหสถเองหรือเปล่า
ข้าขอเล่าเองเพราะที่ดินที่มโหสถอยากได้เป็นที่โล่งกลางตลาดที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลข้าเองเจ้าหนูพยายามติดต่อกับบิดาข้าแต่ข้าก็ให้คนรับใช้กันท่าไว้ตลอดจนกระทั่งน้องสาวต่างมารดาของข้านางเป็นอีกคนที่เกิดใต้ฤกษ์จอมปราชญ์จึงทำให้นางแอบช่วยเหลือมโหสถสุดท้ายนางก็เป็นคนที่ทำให้ตระกูลข้ายกที่โล่งกลางตลาดให้มโหสถภายใต้เงื่อนไขที่ว่าน้องสาวข้าจะกลับมาเป็นเจ้าของเทวศาลา
แล้วเมื่อไหร่น้องท่านกามินทะจะกลับมาจากเรียนต่อล่ะ
เขาว่ากันว่าน้องเจ้ากามินทะน่ะฉลาดกว่ามโหสถซะอีก
ว้ายท่านเสนกะวันนี้วันนี้เป็นวันอะไรนะท่าน
อ้าวก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดมีอะไรเหรอ
โอ้ยเรื่องใหญ่แล้วสิพวกเราจตุรพราหมณ์จบสิ้นแน่ๆ